การปลูกบัวสระลึก 4 เมตรสามารถทำได้ไหม ทำได้ค่ะ มีวิธีปลูกอยู่2วิธี เอาจากที่นอยเคยเห็นพ่อทำมานะคะ น้ำลึกพอๆกัน สามารถปลูกได้2วิธีค่ะ วิธีที่1 ปลูกไว้ริมบ่อรอบๆก่อนค่ะ ไม่นานก็ขยายลงไปเอง นอยเคยเห็นสนามมีบัวหลวงที่น้ำตื้นก็ตั้งก้านชูเหนือน้ำ ที่น้ำลึกใบก็แผ่อยู่บนผิวน้ำ ลองดึงขึ้นมาดูก้านใบยาว 4-5 เมตรเหมือนกัน น้ำที่สระลึกประมาณ 6-7 เมตรกว่าๆได้ค่ะ ลองปลูกที่ขอบสระที่น้ำตื้นก่อนเดี๋ยวถ้ามันไปไหวมันก็คงขยายพันธุ์ออกไปเอง แต่ต้องดูว่าในบ่อมีพวกสัตว์กินพืชเช่นปลานิลปลาตะเพียนหรือหอยเชอรี่หรือเปล่า เดี๋ยวจะกลายเป็นเลี้ยงบุฟเฟ่ไปซะเปล่าๆ เคยปลูกบัวในสนามของตัวเองน้ำลึกแค่ไหนบัวก็จะยืดตามน้ำ น้ำท่วมหัวสายบัวก็จะยาวมากกว่าความสูงของเรา พอถึงหน้าแล้งน้ำแห้งหมด มีคนบอกว่าหัวบัวแดง เผากินได้รสชาติเหมือนเผือก ลองดูแล้วออกรสขมไม่อร่อยค่ะ ที่สดังกล่าวพอถึงหน้าฝนบัวก็เริ่มแตกใบออกมาอีก พอฝนตกหนักน้ำท่วมสูงบัวก็ยืดตามน้ำ ช่วงนี้แหละเก็บมากินจิ้มน้ำพริกกินกับลาบกรอบอร่อยมาก แต่มีอีกสหนึ่งนำบัวไปปลูกไม่ขึ้นเลยค่ะสงสัยน้ำลึกมากบัวยืดตามน้ำไม่ทัน หรืออาจจะเป็นเพราะโดนสัตว์น้ำกินก็ได้ นอยมีความคิดว่าถ้าปลูกในเข่งและแขวนไว้ให้ใบบัวอยู่พอดีกับผิวน้ำ วันต่อมาเลื่อนเข่งต่ำลงไปอีก ถ้าเป็นใบบัวอยู่ที่ผิวน้ำก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงก้นสระ ต่อจากนั้นก็ปล่อยให้เขาขยายก็ไปเอง ไม่ทราบว่าวิธีนี้จะใช้ได้หรือไม่ใครรู้ช่วยเม้นบอกหน่อยด้านล่างจากขอบคุณยิ่ง ถ้าปลูกตระกูลบัวหลวงไม่ว่าสีขาวสีแดงสีชมพูบัวไทยหรือบัวจีนปลูกได้ค่ะโดยค่อยๆปลูกตามริมตลิ่งอย่างที่บอกแล้วเขาจะขยายพันธุ์ลงไปใจกลางบ่อเองค่ะ วิธีที่2มีหัวแค่โยนน้ำ จะเหมาะกับตระกูลบัวสายพวกบัวแดงบัวเผื่อนอันนี้ขอให้มีหัวที่เป็นก้อนดำๆเอาไปโยนไว้ในน้ำลึกแค่ไหนก็ขึ้นค่ะ แต่เขาจะมีเวลาพักตัวช่วงนั่งนางจะมองไม่เห็นเลยใบดอกเน่าหมดเหลือแต่หัวฝังในโคลนพอถึงเดือนเมษาพฤษภาเขาจะเริ่มแตกหน่อออกมาและยืดตามน้ำขึ้นมาจนเจริญเติบโตเป็นใบบัวสายบัวที่เราเห็นสวยๆนั่นแหละจ้า สำหรับใครที่ต้องการปลูกลองเอาบัวสายหรือบัวฉัดไปปล่อยขอบสะดูก่อนไหม เช็คเรตติ้งก่อนว่าปลากับเต่าในสระให้ผลตอบรับเป็นไงกินไหมจะเหลือสักกี่กอ นอยอยากจะปลูกบัวสายพันธุ์บัวก้านยาว มีที่ไหนขายไม่แพงบ้างมีใครรู้แหล่งช่วยคอมเมนต์ด้านล่างบอกหน่อยด้วยจ้าจะได้หาซื้อมาปลูก อีก